ริ้วทองด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเพคะ หม่อมฉันจะดูแลนางเอ้ย ริ้วทองอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยเพคะ
กลับมาจากสงขลาคราวนี้ ฉันจะมาจัดการเรื่องงานแต่งงานของฉันกับริ้วสักที ใครจะได้ดูถูกริ้วไม่ได้อีก
ขอให้อำนาจพระพุทธคุณ คุ้มครองให้ท่านชายปลอดภัย แล้วเราจะได้กลับมาเจอกันอีกเพคะ
พระของใครกัน
พ่อเพคะ พ่อฝากมาให้ท่านชาย
ฉันฝากขอบใจพ่อรวยด้วยนะ ริ้ว ริ้วอยู่ที่นี่ต้องระวังรักษาตัวให้ดีนะ จำไว้นะริ้ว ถึงเราจะอยู่ห่างกัน แต่ฉันจะคิดถึงริ้วทุกลมหายใจ
สัญญาที่ผูกพันไม่มีวันเปลี่ยนไป จะพา สองใจมา พบผ่าน จนกว่าฟ้า จะเป็นใจในสักวัน เธอและฉัน ได้กลับมาเจอชาติใด ฉันจะขอชดเชยให้เธอคืนทั้งหัวใจ ชดใช้